<laughs> ยังไงดีพวกเรา
ยังไงดี
ครับ
Love scene NC เยอะชาม ยังไงคะ
ก็จริงๆเขาเรียกว่าเราห่างหายไป 2 ปีนะครับ จากมังกรตัวใหญ่มันจบไป เราก็รู้สึกว่าคิดถึงการแสดงมากๆ แล้วก็อยากกลับมาแสดงให้กับแฟนๆ ได้เห็นให้กับเขาเรียกว่าผู้ทุกคนที่ติดตามพวกเราอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติมากขอบคุณทางค่าย Star Hunter ที่ให้โอกาสไม่ว่าจะเป็นพวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็ ทีมงานที่เราได้ร่วมเนี่ยก็รู้สึกว่ามีคุณภาพมาก บอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับ มันเป็นซีรีส์ที่เขาเรียกว่าเหมือนทุกๆคนผ่านประสบการณ์มาแล้ว แล้วก็มา up skill กันที่นี่ มันเป็นเหมือนที่ที่เรามาเรียนรู้กันละกัน แล้วก็ทำให้พวกเราได้มีมิตรภาพที่ดีนะครับ จากวันแรกที่แบบเขาเรียกว่าก็ยังไม่ได้สนิทกับเตกับพีทมากอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็สนิทกันมากแล้ว แล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Star Hunter ครับ
โอเค ผมแล้วกันครับ ผมเล่นรับบทเป็นพี่ซันครับผมเป็นประธานบริษัท
สุดแซ่บ
แซ่บ
สุดแซ่บผมรับบทเป็นหนูลินนะครับ ก็ น่ารักเป็นวัน ได้ไหม
น่ารักแบ๊วๆไม่มีแรง
ครับ
แบ๊วๆไม่มีแรง
หนูล่ะ
ค่ะลูกแก้วนะคะรับบทเป็นทีมเด็กฝึกงานค่ะอยู่กับแก๊งเพื่อนกับลินแล้วก็โยนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าจะสนุกสนานขนาดไหนค่ะ แต่ว่ารับรองว่า หัวเราะจนกล้ามท้องขึ้นเลย
ค่ะอันดานะคะรับบทเป็นริมค่ะ เป็นพี่หัวหน้าแผนกแล้วก็ค่อนข้างจะดุแล้วก็ น่าจะดุมากอยู่
สุด
ดุมาก
ก็ไปดูกันว่าจะดุขนาดไหนจนน้องร้องไห้หรือเปล่า
เอาพี่พีชพูดดังๆหน่อยฮะ
ครับผมพีทวชานะครับ รับบทเป็นโยธาครับผมเป็นแก๊ง เพื่อนฝึกงานกับสลินแล้วก็ พิมครับ
เออเอาพี่เตเอาพูดดังๆหน่อยนะ
นนท์รับบทเป็นแซมนะครับ เป็นสายลับคอยมาจับผิดพวก สุดๆแสบทั้งหลายในแก๊ง
เอาล่ะ เราโดน
ๆก็แสบทุกคนนะ
เอาพี่เจครับพี่เจ
ครับผมเจเจรัฐศาสตร์นะครับ รับบทเป็นจุลดิตนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าเด็กฝึกงานที่จะคอยมาตักเตือนเด็กๆพวกนี้ว่าทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า และ ต้องมีอะไรที่น่าสนใจในเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ
พี่พงษ์ครับ
อุ้ยพลิกบทบาทไปเลยนะของคุณพงษ์
ไม่เท่าไหร่นะ ครับผมพงษ์ครับ รับบทเป็นชาญครับเลขาของท่านประธานซันนั่นเองครับ
ซึ่งเรื่องที่แล้วเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
บริการ
บริการของเราอันนี้เป็นเลขา ซึ่ง character ของฟงเจก็เป็น character ที่น่าสนใจมากเหมือนแบบเขาเรียกว่าทำให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของการแสดงของทั้งคู่ด้วยครับ
ครับ
โอ้โห
สนุกมาก
ถ้ามีกล้องอีกตัวหนึ่งอ่ะคือซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง
เอาตรงๆนะถ้าทุกคนมีไมค์จ่อหน้าเนี่ย
เออ
แย่งกันพูดแล้วนะฮะ
เออ
ถ้าไม่ติดว่าไมค์มันอยู่ห่างปากนี่
วันนี้
พูดไปแล้ว
ดูพูดน้อยๆนะคะ
ก็
คีบกันเลยคีบ
ลูก
ไม่อยากให้พี่ๆพูด เลยก็ เหมือนลูกแก้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆเพื่อนๆในค่ายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ระหว่างที่ เล่นการแสดงกันเนี่ย เราก็จะแบบมีมุกอะไรที่ทันสมัยหรือคำพูดที่แบบอัปเดตมาแล้วให้แฟนๆได้ฟัง เช่นแบบ
ใช่ค่ะ
นี่แหละนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
วงเล็บอัปเดตมาแล้ว
จึ้งถูกจึ้งคือเมื่อก่อนก็ไม่ได้แบบ
อัปเดตมาแล้ว
เรียนรู้ขนาดนี้ก็ได้ความรู้ใหม่ๆแล้วก็เหมือนได้ energy พิมพ์ที่เขาเป็นคนที่แบบสนุกสนาน แล้วก็คอยแบบส่งพลังบวกให้กับทุกคนแล้วก็ โอ๊ยคือหนูไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ
เออ
มันแบบมีความสุขมากๆเลยค่ะที่ได้ทำงานที่เรารักกับครอบครัว Star Hunter ที่เรารัก
อ่า โอ้โห
เอาจริงๆทุกคน
ยากมาก
เป็นหัวโจก เหมือนเด็กหัวโจกทุกห้องมารวมกัน
เป็นแสบคนละเรื่อง
ใช่
เป็นแสบคนละเรื่อง
เหมือนโดนเหมือน feel แบบว่าโดนชาได้ฉันโดนแกล้งใช่ไหมฉันเอาคืนอะไรเงี้ย
ได
เป็
้
หาพวก
นแบบนี้เลย
คือนี่คือแม่แม่ช่างหน้าช่างผมสไตลิสต์คือไล่ทุบตีเด็กๆดูนิ่งๆอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
จับปูใส่กระด้ง
ใช่แล้ว
เออ
แม่แม่คือมาไล่จับเด็กเหมือนเราเป็นลูกเขาเป็นรุ่นลูกเขาอยู่แล้วก็เหมือนแบบเขาก็เอ็นดูในกองนะครับก็สนุกดี enjoy ครับ
ใช่ครับคือไม่เรายังไม่เห็น
ใช่ค่ะ
EP 1เลยเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าเบื้องหลังอ่ะ ด้วยความที่เราแบบเขาเรียกว่า เห็นพี่ๆเขาถ่ายตลอดเวลาเรารู้สึกว่าโห
สนุก
เบื้องหลังน่าจะตลกมากเลยครับ
ใช่
ก็ฝากทั้ง EP 1ด้วยแล้วก็เบื้องหลังด้วยนะครับ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่อุดจุดบอดที่เราเคยผ่านมาแล้วเนาะก็ผ่านมาแค่หนึ่งเรื่องแต่ว่ารู้สึกว่าเราได้รับบทเรียนเยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรารอคอยมาระยะประมาณ2ปี2ปีนิดอะไรเงี้ยฮะรู้สึกว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่าเพราะว่าสำหรับพวกเราเรารู้สึกว่าเราอุดจุดบอดให้ได้มากที่สุดแล้วก็ perfect ให้มากที่สุดแล้วอยู่ที่แฟนคลับแล้วก็อยู่ที่ทุกคนแล้วว่าจะชอบไหมแล้วก็เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบใช่ครับ
เอาละ
ตลอดไปนี่ใช้คำว่าตลอดไปเลยมั้ง
คือ เขาเรียกว่า Destiny
เอ
แต่ว่าเป็น
อ
Destiny ตั้งแต่เมื่อไหร่ คือผมเชื่อว่าหลาย
อืม
ๆ คนเขาเรียกว่าน่าจะมีความรักหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็จะนำเสนอความรักหลายรูปแบบเช่นกัน แต่ละคู่เนี่ยก็จะมีความรักที่แตกต่างกันไป แล้วก็การเจอกันหรือว่าการได้พบรักกันเนี่ยก็จะแตกต่างเช่นกัน อย่างที่ได้เห็นใน pilot เล็กๆน้อยๆเราก็จะมี part ของอดีตชาติด้วย
ครับ
ก็จะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าผูกมัด หรือว่าผูกติดมาตั้งแต่อดีตชาติหรือเปล่า เราต้องพยายามจะมาคลายปม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมารู้กันว่ามันคืออะไรบ้าง
ใช่อยากให้ทุกคนดูจริงๆเพราะว่าทุกคนปีน skill ที่สูงขึ้นมากๆแล้วอย่างอะสมมติอย่างพี่เจ ทุกวันที่จะต้องตื่นมาถ่ายในกองอะฮะเขามานอนไม่หลับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปปีนขึ้นให้สูงขึ้นอีกทำให้ดีขึ้นอีกทุกอย่างมันต้อง
อืม
perfect อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ดูไม่ได้จริงๆ
ครับ
แล้วพอทุกคนเริ่มปีนไปให้สูงทำให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็จะมีมวลของความตั้งใจมีมวลของความแบบ พิถีพิถันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันออกมาดีมากๆเรามั่นใจว่า EP 1ทุกคนจะชอบครับ
แล้วผมกล้าพูดได้เลยว่าแบบเรื่องเนี้ยมันทำให้ผมมีความเป็นนักแสดงแบบ
ถึง EP 12ด้วยอะ
มากขึ้นไปอีก
อ่า
ทำให้เรากล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเฮ้ยเราคือนักแสดงนะคือมันมีหลาย ๆ skill หลาย ๆ ความสามารถ เพิ่มเข้ามาทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปกับมัน มันทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอยากจะได้รับบทที่ท้าทายมากขึ้นต่อๆไป ก็ขอบคุณโอกาสนี้มากๆนะครับ ที่มอบให้กับพวกเรา เอาล่ะ
เอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
อ่ะ เรื่องของยู
ก็เห็นแล้วนิดนึงเนาะขนาดรั้ว
ก็
เห็นเหรอเห็นหรือเปล่า
ยัง ขนาดรั้วยังแซบเลยอะ
มันมาวิเดียวเองนะ
มาแค่ไม่กี่วิแต่ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ spoil เล็กๆแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่อยู่ในกล้องหรือว่าในฉากนั้นอะเป็นใครกันแน่อาจจะเป็น
เออ
คุณ
วาย
โอ้ย
ได้ข่าวเก่งนะ
ได้ข่าวเก่งไม่อย่าให้คนนี้พูดเยอะเดี๋ยว spoil แต่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับทุกคู่ผมบอกเลยว่ามีเขาเรียกว่าหลายรสชาติให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามอย่างแน่นอนครับ
เอออะ
คู่ของเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าจากที่เคยฮอตสุดแซ่บมาแล้ว เรายังคงความฮอตอยู่นะครับ เพราะว่าก็รู้สึกว่าแฟนๆน่าจะยังชอบ แต่สิ่งที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือความโรแมนติก
พิถีพิถันมากขึ้น
ความ กุ๊กกิ๊กน่ารักมากขึ้นนะครับ ก็อยากจะบอกว่าใครที่แบบทานข้าวไปด้วยดูเราไปด้วยเนี่ยบอกเลยนะระวังมันจะหวานเกินไป
เดี๋ยวคุณหมอเรียกพบนะอินซูลินเกิน
ครับ
ค่ะก็สำหรับคู่ลูกแก้วกับพี่อันดานะคะ จากดราม่าพี่วาคารักหนูได้ไหมสู่แบบ comedy
ใช่ค่ะ
ทุกคนเคยได้ยินไหมคะตือเท่านั้นที่ครองโลก
เออ
โอ
อันนี้ไม่ได้ขิงนะ
้ เออ
แล้วคลองได้จริงไหม
ฮะอะไรนะคะ
คลองได้จริงไหม
ก็เชื่อว่าครองนะ
ก็ต้องรอดู
เออ
แต่ว่าอันนี้จะดูเป็นรักที่โตขึ้นค่ะ มีการแบบเหมือน
ใช่ค่ะ
ไตร่ตรองในการกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งมากขึ้น
พี่รู้ไหมผมอยู่ที่กองอ่ะ
ค่ะ
ผมพูดกับอันดาลูกแก้วตลอดเลยว่าทำไมสวยขึ้นจังแบบมันสวยขึ้นมาเพราะเราเห็นตั้งแต่
เออ
day one ที่เขาแบบออดิชั่นคอสมออะไรเงี้ยจนวันนี้เรารู้สึกว่าเขาแบบสวยขึ้นมากรู้สึกว่ามันมีออร่าที่จับในตัวเขาแล้วก็ คือไม่พูดไม่ได้เลยก็ต้องพูดออกมาว่าเฮ้ยสวยขึ้นอะไรเงี้ย
คือนั้นก็ต้องพูดนะคะว่ามีไอดอลเป็นพี่แบงค์
อุ้ย
โอ้โห
ใช่
งั้นพูดได้ไหมว่าแฟนคลับคนแรกของคอสมอสคือแบงกี้นะ
พี่แบงค์
นั่น
เออ
อันเรื่องจริงนะ
จริงค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องจริง
คือพวกหนูเรียนรู้จากพี่เขาเยอะมากเวลาไปกองคือนอกจากที่พี่เขาจะเล่นให้ดูแล้ว แต่พี่เขาแบบหนูกังวลอะไรเงี้ยไปถามได้ว่าจะคอยแบบนี้ลองแบบนี้ไหมดีไหม
ใช่ค่ะก็เหมือนกับในทุกทั้งซีนเลยทุกซีนนะคะ ก็จะมีการแบบว่าเออน้องลองแบบนี้สิลองแบบนั้นสิแล้วเหมือนพวก่เราได้แบบเสนอไอเดียคิดที่แบบสร้างสรรค์ช่วยกัน
ใช
ก็เลยผสมความเป็นตัวเองแล้วก็ หลาย ๆ อย่างค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้แหละ นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ
นี่แหละ
มันคือ
นี่แหละ
นี่แหละแบบนี้แหละ
ที่สุด จึ้งมากค่ะ การันตีค่ะ
เออ
การันตี
ครับผม อะไรนะ
<laughs>
ยาวไป
การันตี
การันตี
แซบของคู่เราหน่อย
โอ้
แซ่บแค่ไหน
ไม่พูดไม่ได้เลย เพราะว่าคู่เราก็คือมีคอนฟ lict หลายอย่างครับ อยากให้ทุกคนไปติดตามเส้นเรื่องของเราก็ค่อนข้างน่าสนใจครับ แล้วก็ มีฉาก NC เนาะใช่ก็คือเป็นครั้งแรกของผมใช่ครับ แล้วก็พี่เต๋และพี่พันธ์ของเราก็ ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นใช่ แล้วก็ อยากให้ทุกคนติดตามดูฉากนี้แล้วก็
เออ
ฝากพวกเราด้วยนะครับ น้องใหม่อย่างเตมีนะครับก็ รับรองว่าแซ่บไม่แพ้คู่แบบคนอื่นเลย
เอ
ขอบคุณครับ
อ
ตื่นเต้นอยู่ไหมตอนนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นอยู่จริงๆต้องเจียวจ้าวกว่านี้นะ
ทุกคนตอนนี้นิ่งมากเลย
เออ
ก็สุดท้ายนะครับ ก็อยากจะบอกสั้นๆว่า เพชรไม่ใช่ครับพูดใหม่
เออ
อยากจะบอกสั้นๆว่า พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ มีชื่อเรียกว่าเพียงชาลัยนะครับ
เออ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเรานะครับ เพียงชลาลัย Sunset X Wife นะครับก็จะ on air ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา 5 ทุ่มตรงทางช่องวัน 31 นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน uncut นะครับคือเป็นเวอร์ชันที่แซบใส่พริกใส่มะนาวเข้าไปเปรี้ยวเผ็ด คือแซบขึ้นมากเลยไง ใครที่ชอบเวอร์ชันนี้ก็สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่า www.iq.com ครับ ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
insert ครับมาขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาครับ
ะ
ขยับ